บทที่ห้าร้อยสามสิบจี้จือวางแผนฆ่าสวีเทียนหรัน ฮัวอีเฮากล่าวว่าปรากฏว่าสวีเทียนหรันได้รับบาดเจ็บจริงๆน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถถูกฆ่าได้ มิฉะนั้นกองทัพของคุณคงจะพ่ายแพ้ จู่ๆจี้จือก็หัวเราะฉันก็รู้สึกน่าเสียดายเหมือนกัน น่าเสียดายที่คุณฆ่าเขาไม่ได้แต่ฉันต้องบอกคุณ แม้ว่าเขาจะตายอาณาจักรสุริยันจันทันก็จะไม่วุ่นวายเพราะในอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่นั่นแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าคุณตายด้วยเสียงของฮัวอีเฮาเริ่มเย็นชาและเคร่งครัด รอยยิ้มบนใบหน้าสวยของจี้จือยิ่งซาบซึ้งยิ่งขึ้นอย่าทำให้ฉันกลัวกลอุบายของคุณใช้กับฉันไม่ได้ ฉันเคยเห็นคุณมานานแล้วหากคุณตั้งใจจะฆ่าฉันจริงๆคุณจะฆ่า อย่าพาฉันไปมาที่นี่คุณได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อเราอยู่ในเต็นท์ของผู้บังคับบัญชา ขณะที่เธอพูด เธอก็ยืนขึ้นโดยจับโต๊ะไว้ข้างๆแล้วเดินเข้ามาหาฮัวอีห้าว มองดูเขาด้วยลมหายใจแล้วพูดว่าคุณลังเลที่จะฆ่าฉันใช่ไหม ฮัวอีเฮาก้าวถอยหลังด้วยความลำบากใจเมื่อมองดูสีส้มเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไร้พลังในใจ เธอฉลาดมากใช่ถ้าเขาตัดสินใจฆ่าเธอได้เขาคงไม่พาเธอมาที่นี่ ใช่ฉันไม่อยากฆ่าคุณ แต่ตอนนี้เมื่อคุณอยู่ที่นี่และได้เห็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันแล้วคุณคิดว่าฉันจะปล่อยคุณกลับไปไหม จี้จือยิ้มอย่างสงบและพูดว่าไม่สำคัญว่าฉันจะกลับไปได้หรือไม่ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าฉันหายไป คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกองทัพคุณอยากให้ฉันวิเคราะห์ไหมเพื่อคุณหรือคุณอยากจะขังฉันไว้เหรอ โอ้ฮัวอีเฮามองเธอด้วยความประหลาดใจอันที่จริงเขาวางแผนที่จะขังเธอที่นี่จริงๆไม่เช่นนั้นเขาคงไม่พาเธอมาที่นี่ ในด้านกิจการทหารจี้จือเรียกได้ว่าฉลาดมากจนแทบจะเป็นปีศาจเลยทีเดียว หากไม่มีเธอกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราก็คงไร้ผู้นำเมื่อถึงเวลานั้นความขัดแย้งภายในกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราจะค่อนข้างง่ายในการจัดการ จี้จือยิ้มแล้วพูดว่าเมืองเชรคจะไม่ตกอยู่ในอันตรายในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่แต่พอฉันหายไปก็ไม่แน่นอน อาจกล่าวได้ว่าเมืองเชรคจะตกอยู่ในอันตรายลองคิดดูสิตอนนี้เราอยู่ในภาวะอันตรายแล้ว ทั้งสองด้านของศัตรูฉันหายไปไม่ใช่เชรคของคุณที่น่าจะจับฉันมากที่สุดใช่ไหม ในกรณีนี้สิ่งแรกที่กองทัพและผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันคิดคือการฆ่าคุณ ดำเนินการและต้องการผู้คนจากคุณ และฉันถูกคุณขังไว้ที่นี่ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถส่งมอบมันได้หากพวกเขาหาฉันไม่พบ พวกเขาจะโจมตีเมืองเชรคอย่างแน่นอนคุณคิดว่าเชรคสามารถขัดขวางอนาคตของเราได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ กองทัพเหรอ เมื่อเราเผชิญหน้ากับเทพพอศูนย์ตี้เทียนวันนี้คุณน่าจะเห็นว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน ฮัวอีเฮากล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ฉันจะพาคุณกลับไปที่เมืองเชรคและให้คุณไปปรากฏตัวที่ด้านบนสุดของเมือง และให้ลูกน้องของคุณมองเห็นใครจะกล้าโจมตีเมืองเชรคในเวลานั้น จี้จือหัวเราะเยาะและพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดมากเกินไป ในโลกนี้มีคนอย่างน้อยสองคน ที่สามารถสั่งให้กองทัพโจมตีได้หนึ่งในนั้นคือสามีของฉัน ฉันถูกจับได้พวกเขาจะกระจายข่าวให้หมิงตูทราบโดยเร็วที่สุดถ้าสามีของฉันไม่ต้องการละทิ้งลูกชายของเขา มันจะมีความหมายอะไรสำหรับฉันในฐานะราชินีจะสมเหตุสมผลมากขึ้นในการโจมตีเมืองเชรคของคุณ ตอนนี้เมื่อฉันตายแล้วเขาจะพบบุคคลอื่นซึ่งเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรสุริยันจันทราของเราจงลี่วู่ คุณควรจะรู้ดีว่าฉันอยู่ในกองทัพฉันยังสามารถปราบปรามพวกเขาได้และเมื่อฉันจากไปแล้ว คุณควรเข้าใจถึงความเกลียดชังลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์และสถาบันสื่อไหลเค่อของคุณ เขากระตือรือร้นที่จะโจมตีเมืองเชรคทันทีในเวลานั้นเขาจะทรยศต่อฉันอย่างแน่นอน โจมตียิ่งกว่านั้นเขายังต้องการให้ฉันตายถ้าฉันตายอาณาจักรสุริยันจันทราก็จะมีคนน้อยลงหนึ่งคนที่จะควบคุมเขา ตราบเท่าที่คุณทำลายเมืองเชรคไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหน ผู้คนในลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเต็มใจทำ หลังจากทำลายคุณแล้วพวกเขาจะเข้าใกล้การควบคุมกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราอีกก้าวหนึ่ง และเปิดสงครามที่จะทำลายล้างทุกชีวิตในเวลานั้นใครจะหยุดยั้งพวกเขาได้ และคุณคิดว่ากองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ภายใต้การควบคุม ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์หรืออยู่ภายใต้การควบคุมของฉันจะดีกว่า ฮัวอีเฮาตกตะลึงกับสิ่งที่จี้จือพูด เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของจี้จือฮัวอีเฮาก็พูดไม่ออกอยู่นาน จุดประสงค์ของเขาในการตามหาจี้จือในวันนี้นั้นเรียบง่ายนั่นคือการแก้ไขวิกฤตในเมืองเชรคด้วยการจำคุกเธอ อย่างน้อยกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราก็ต้องถูกขู่ว่าไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม แล้วเราจะตัดสินได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของจี้จือคือใคร แต่เมื่อจี้จือพูดคำเหล่านี้ฮัวอีห้าวก็ลังเลในใจจริงๆเพราะทุกสิ่งที่เธอพูดนั้นสมเหตุสมผล จี้จือหยิบถ้วยชาที่อยู่ตรงหน้าเขาเป่าเข้าไปอย่างช้าๆพัดใบชาบนพื้นผิวออกไป หลังจากจิบไปใบหน้าของเขาดูโล่งใจมันสนุกมากที่ได้ดื่มชาคุณไม่อยากให้ฉันถูกคุมขังที่นี่เหรอ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกังวลฉันรู้ว่านี่คือพื้นที่อิสระของคุณและคุณก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ คุณแค่ต้องมีคนนำอาหารมาให้ฉันสามมื้อ ฉันหวังว่าจะมีเวลาพักผ่อนบ้างฉันอยากจะขอบคุณไปไปกลับไปอย่างรวดเร็ว ฮัวอีเฮาดูจี้จือดื่มชาอย่างสบายสบายถอนหายใจแล้วพูดว่าจี้จือคุณรู้ไหมหลังจากได้ยินสิ่งที่คุณเพิ่งพูดฉันก็มีเจตนาฆ่าคุณจริงๆถ้วยชาในมือของจี้จือสั่นเล็กน้อยยิ้มอย่างสงบวางถ้วยชาลงบนโต๊ะแล้วมองฮัวอีเฮาเอาล่ะ ทำมันซะถ้าฉันตายในมือของคุณอย่างน้อยคุณก็ทิ้งฉันไว้ทั้งตัวแล้วฝังฉันไว้ จริงๆฉันอยากอยู่ในใจเธอถ้าเธอฆ่าฉันเธอคงไม่สบายใจและจำฉันไปตลอดชีวิตฉันก็จะพอใจ ขณะที่เธอพูด เธอก็หลับตาลงและขนตายาวของเธอก็พาดอยู่ที่เปลือกตาล่าง ทั้งคนดูสงบผิดปกติ เมื่อมองดูเธอหัวอีเฮารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างกีดขวางอยู่ในหน้าอกของเขา ยืนขึ้นช้าๆถ้าเขาฆ่าจี้จือได้เขาจะยังรอจนถึงตอนนี้ได้ไหม หลังจากเดินออกจากห้องและสูดอากาศเย็นของระนาบที่อยู่ข้างนอก หัวอีเฮาก็ถอนหายใจยาวเขารู้ว่าเขายังคงแพ้แม้ว่าเขาจะจับจี้จือได้ที่นี่แต่เขาก็ยังแพ้เธอ จี้จือหลับตาลงครู่หนึ่งแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเมื่อเธอลืมตาอีกครั้งหัวอีเฮาไม่อยู่ในห้องอีกต่อไป เธอก็ยืนขึ้นเช่นกันแต่มีสีหน้าดุร้ายบนใบหน้าของเธอผู้ชายใจร้ายคนนี้ เป็นความผิดของฉันที่ฉันเสี่ยงที่จะจัดการกับเทพสัตว์ร้ายเพื่อช่วยเขาหืมผู้ชายไม่มีดีเลยจริงๆหลังจากพูดแบบนี้เธอก็ยิ้มให้ตัวเองเขาไม่ได้เคลื่อนไหวกับเธอเลยเหรอ หยิบแก้วชาขึ้นมาอีกครั้งจี้จือก็ไม่ออกไปข้างนอกแค่ดื่มชาเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ดื่มชาเสร็จ และเธอก็นำถ้วยชาของหัวอีเข้ามาข้างหน้าเธอแล้วดื่มช้าๆโดยไม่สนใจว่าเขาดื่มไปแล้ว หลังจากดื่มชาสักแก้วหัวอีเฮาก็เดินกลับเข้าไปในห้อง เมื่อเห็นน้ำส้มดื่มน้ำจากถ้วยชาของเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงนั่งกลับไปยังตำแหน่งเดิม จี้จือคุณต้องการอะไรจริงๆคุณต้องการช่วยสวีเทียนหรันรวมแผ่นดินใหญ่จริงๆหรือไม่ คุณควรรู้ว่าจะมีคนตายในสงครามกี่คนครอบครัวของคุณเสียชีวิตในสงครามอย่าทำกับคนอื่นในสิ่งที่คุณทำ ไม่อยากให้คนอื่นทำกับคุณทำไมคุณต้องทำสงครามต่อไป ใบหน้าของจี้จือเปลี่ยนเป็นเย็นชาฉันจะทำสงครามครั้งนี้ต่อไปหัวอีเห้าถามตัวเองว่า หากไม่มีฉันในสงครามครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นไหมหากไม่มีฉันอาณาจักรสุริยันจันทราจะสูญเสียความทะเยอทะยาน ในการสำรวจตะวันออกหรือไม่คุณและฉันสามารถต่อสู้กับผู้นำทางวิญญาณได้หรือไม่ใช่สงครามฆ่าชีวิตผู้คนแต่ฉันไม่สามารถเอาชนะหน้าอกของฉันได้และพูดได้ว่าอย่างน้อยในสงครามที่ฉันเป็นผู้นำจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ กระแสทั่วไปของโลกคือถ้าเรารวมกันเป็นเวลานานเราจะแตกแยกและถ้าเราแบ่งแยกเป็นเวลานาน เราก็จะรวมกันทวีปโต้หลัวต้องการประเทศมหาอำนาจที่สมบูรณ์และเป็นเอกภาพ ทำไมทั้งสามประเทศจึงเป็นเช่นนั้นเดิมทีเป็นของทวีปโต้หลัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาณาจักรสุริยันจันทราของเรา เป็นเพราะช่องว่างทางเทคโนโลยีและเป็นประเทศที่เป็นเอกภาพและสมบูรณ์ แต่สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนได้ พวกเราครอบครองอาณาจักรวิญญาณสวรรค์เทคโนโลยีนำทางวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา ได้เข้าสู่อาณาจักรยานยานสวรในตอนแรกผู้คนเหล่านั้นในอาณาจักรยานยานสวรยังคงน่ารังเกียจมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็จะไม่ค่อยๆจำเราได้ไหมนี่คือเสน่ห์ของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และชีวิตของผู้คนจะดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคตมีความเป็นไปได้มากมาย ดังนั้นฉันคิดว่าประเทศที่เป็นเอกภาพเป็นสิ่งจำเป็นแน่นอนว่าใครเป็นผู้ควบคุมประเทศที่เป็นเอกภาพนี้ ฮัวอีเฮามองจี้จือเงียบๆฟังคำพูดที่เปิดกว้างของเธอและส่ายหัวเบาๆเราทุกคนมีความภาคเพียรที่แตกต่างกัน ฉันไม่สามารถเห็นประเทศของฉันถูกโจมตีโดยคุณดังนั้นฉันไม่ต้องการมันมากที่สุด ในตอนแรกเราต้องเผชิญกับฉากนี้ในที่สุดเราก็อยู่ฝั่งตรงข้ามและพบกันในสนามรบ การก่อตั้งสามอาณาจักรแห่งแผ่นดินใหญ่นับหมื่นปีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำลาย ทุกคนจะพ่ายแพ้หากพวกเขาต่อสู้และผู้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจริงๆก็คือพลเรือน จี้จือกล่าวว่าคุณไม่จำเป็นต้องบอกหลักการสำคัญเหล่านี้ให้ฉันทราบเราไม่มีภาษาในเรื่องนี้ ฉันไม่มีความปรารถนาในอำนาจมากนักฉันเลือกที่จะติดตามสวีเทียนหรันตั้งแต่แรก จริงๆแล้วก็แค่แก้แค้นนะแต่ไม่กี่ปีมานี้ฉันก็แก้แค้นเบาๆแล้วล่ะฉันมีลูกชายแล้วและฉันก็อยากจะปูทางให้ลูกชายด้วย คุณเคยเห็นทัศนคติของสวีเทียนหรันที่มีต่อลูกชายของฉันด้วยครั้งล่าสุดลูกของฉันเกือบจะตายข้างนอก หากคุณไม่ได้ส่งเขากลับมาฉันนึกภาพไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา ดังนั้นฉันจะต้องกลายเป็นแคนแข็งฉันยังต้องการทำให้ลูกชายของฉันเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อสวีเทียนหรันแต่เพื่อลูกชายของฉันในอนาคตลูกชายของฉันจะกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของโลกนี้ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้เว้นแต่คุณจะฆ่าฉันตอนนี้หากคุณสามารถตัดสินใจฆ่าฉันได้ฉันก็จะบอกความลับแก่คุณได้ ฮัวอีเฮาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งการแลกเปลี่ยนชีวิตของคุณเป็นความลับมันคืออะไร จี้จือยิ้มเล็กน้อยและมองฮัวอีเฮาด้วยสายตาอ่อนโยนความลับที่คุณไม่สามารถเดาได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามฉันอยากรู้ เว้นแต่คุณจะตั้งใจจะฆ่าฉันเมื่อมีดของคุณแทงเข้าไปในใจของฉันฉันแค่บอกคุณ ฮัวอีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าคุณเห็นฉันชัดเจนเกินไปคุณสงบมากเพียงเพราะคุณรู้ว่าฉันฆ่าคุณไม่ได้ ใช่ฉันฆ่าคุณไม่ได้ฉันไม่สามารถแม้แต่จะกักขังคุณต่อไปตอนนี้แต่คุณก็ได้เห็นพื้นที่อิสระของฉันเช่นกัน หากฉันต้องการที่จะทำลายมันโดยเจตนาการโจมตีต่ออาณาจักรสุริยันจันทราของคุณจะไม่เล็กน้อย จี้จือพูดอย่างใจเย็นถ้าอย่างนั้นมาลองดูกันว่าอันไหนเร็วกว่าสำหรับฉันที่จะรวมทวีป หรือสำหรับคุณที่จะทำลายอาณาจักรสุริยันจันทรา ฮัวอีเฮาขมวดคิ้วและพูดว่าคุณไม่กังวลเลยเหรออย่าลืมสวีเทียนหรันได้รับบาดเจ็บที่มือของฉัน จี้จือพูดอย่างเคร่งขรึมอีเฮาถ้าคุณทำได้สิ่งหนึ่งบางทีฉันอาจจะชะลอการรุกรานทวีปโต้หลัวได้ อะไรฮัวอีเฮามองเธออย่างสงสัย จี้จือพูดอย่างจริงจังช่วยฉันฆ่าสวีเทียนหรันด้วย อ่าฮัวอีเฮาไม่เคยคาดหวังว่าจี้จือจะพูดแบบนี้เขาเป็นสามีของคุณคุณอยากจะฆ่าสามีของคุณเองจริงๆหรือ จี้จือยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าสามีเหรอเขาไม่เคยเป็นสามีของฉันและฉันก็ไม่ใช่ภรรยาของเขา ฉันเป็นเพียงเครื่องมือให้เขาใช้พูดง่ายๆก็คือทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาเป็นเครื่องมือให้เขาใช้รวมถึงของฉันด้วย เดิมที่ฉันยังคงมีความรู้สึกต่อเขาอยู่บ้างหากไม่มีเขาฉันคงอยู่ไม่ได้ในวันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาตัดสินใจทิ้งลูกของฉันไปในวันนั้นฉันก็ไม่เป็นหนี้เขาอีกต่อไป ฉันต้องฆ่าเขาหากลูกของฉันตายก็สามารถสืบทอดบัลลังก์ได้และปัญหาทั้งหมดจะไม่กลายเป็นปัญหา ดังนั้นหากคุณต้องการให้ฉันชะลอการรุกรานของทวีปโต้หลัวคุณต้องฆ่าเขาเท่านั้น ฉันมีเหตุผลที่จะถอนทหารของฉันออกไปแน่นอนหลังจากที่เขาตาย ฉันจะต้องจัดการกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นอย่างไรหากฉันไม่สามารถสละเวลาเพื่อรวมทวีปได้ รับประกันน้อยที่สุดว่าจะไม่มีสงครามอีกต่อไปภายในสิบปี คุณยังสามารถช่วยอาณาจักรชิงหลัวและอาณาจักรโต้หลิงพัฒนาได้ดีในช่วงสิบปีนี้ และดูว่าพวกเขาจะตามทันเราได้ไหมอาณาจักรสุริยันจันทราถ้าทำได้โลกก็จะถูกแบ่งแยก ฮัวอีเฮาดูเหมือนจะพบกับจี้จือเป็นครั้งแรกเขามองเขาอย่างตั้งใจและไม่พูดอะไรอยู่นาน จี้จือขอให้เขาฆ่าสวีเทียนหรันจริงๆตอนนี้จี้จือดูเหมือนจะจริงใจเมื่อพูดถึงลูกชายเท่านั้น จี้จือฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ ท้ายที่สุดสวีเทียนหรันก็เป็นพ่อของลูกของคุณเช่นกัน แม้ว่าฉันจะอยากให้เขาตายด้วยแต่คุณไม่กลัวเขาไม่มีพ่อหรอ จี้จือยิ้มรอยยิ้มของเธอเย็นชามากพ่อของลูกฉันเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเธอคิดว่าฉันจะทำยังไงกับเขาไหม แม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนดีแต่ฉันก็เป็นเนื้อและเลือดเช่นกันและเป็นผู้หญิงจริงๆแต่สวีเทียนหรันไม่ใช่ผู้ชายจริงๆเขาถูกพี่ชายของเขาเองลอบสังหารและไม่เพียงแต่สูญเสียขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถของเขาในการเป็นผู้ชายด้วย เพื่อให้มีเจ้าชายและทำให้การปกครองของเขามั่นคงยิ่งขึ้นเขาถึงกับบังคับให้ฉันยืมเมล็ดพันธุ์มาหลายปีแล้ววะ น้ำตาไหลในการเยาะเย้ยร่างกายของจี้จือสั่นเทาไปทั้งตัว ฮัวอีเฮาก็ตกตะลึงเช่นกันแน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าจี้จืออดทนมามากขนาดนี้ ทั้งสองเป็นเพียงชื่อของสามีและภรรยาเท่านั้นแต่พวกเขาไม่มีความเป็นจริงของการเป็นสามีภรรยากัน พวกเขายังขอให้จี้จือยืมเมล็ดพันธุ์เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรสุริยันจันทัน หากคำพูดแพร่กระจายออกไป ทั้งสองจะได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ในขณะนี้ฮัวอีเฮาไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นใดอีก จากนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมจี้จือถึงเกลียดสวีเทียนหรันมาก ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีของเขาเองขอให้ผู้หญิงของเขายืมเมล็ดพันธุ์จากผู้ชายคนอื่น โหดร้ายขนาดนี้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง ขอโทษนะจี้จือฉันไม่รู้ จี้จือก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวแล้วมาหาเขาเงยหน้าขึ้นมองเขา ในเวลานี้ระยะห่างระหว่างทั้งสองนั้นน้อยกว่าหนึ่งฟุตและกลิ่นหอมของจี้จือก็โชยมาเล็กน้อย ฉันไม่ต้องการให้คุณพูดขอโทษแม้ว่าฉันจะเกลียดสวีเทียนหรันแต่ฉันก็รักลูกของฉันมาก ดังนั้นอีเฮาถ้าทำได้ช่วยฉันฆ่าสวีเทียนหรันแต่อย่าทำร้ายลูกชายของฉันคุณทำได้ คุณทำได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นฉันจะหาวิธีป้องกันไม่ให้อาณาจักรสุริยันจันทราเกิดสงครามภายในสิบปีโอเคไหม ฮัวอีเฮารู้สึกสะเทือนใจจริงๆถ้าเมืองเชรคได้รับเวลาสิบปีพวกเขาสามารถทำอะไรได้มากมายจริงๆแม้ว่ายังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างชิงหลัวโต้หลิงและอาณาจักรสุริยันจันทรา ในแง่ของเทคโนโลยีนำทางวิญญาณด้วยการพัฒนาเต็มที่สิบปีแต่ก็มีโอกาสที่จะตามทันเสมอ สิบปีต่อมาเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นบางทีเขาอาจจะสามารถครองสงครามได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ร้ายแรงมากจนหัวอีเฮายังคงลังเลฉันจะไปคิดดู จี้จือพยักหน้าและพูดว่าฉันไม่รีบแต่อย่ากังวลไม่ว่ายังไงฉันก็จะไม่โจมตีเมืองเชรคจริงๆคุณบอกฉันว่านี่คือบ้านของคุณฉันจะทำลายบ้านของคุณได้อย่างไร ฮัวอีเฮากล่าวว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณในครั้งนี้คืออะไรนอกเหนือจากการบังคับให้ฉันกลับ จากอาณาจักรสุริยันจันทราเนื่องจากคุณไม่ได้วางแผนที่จะโจมตีเชรค คุณวางแผนจะทำอะไรอีกเป้าหมายคือโต้หลิงและชิงหลัว จี้จือมองเขาแล้วยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ ฮัวอีเฮาก็มองเธอเช่นกันตอบคำถามของฉันแล้วฉันจะพาคุณกลับ จี้จือถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าแล้วถ้าฉันตอบคุณล่ะเช่นเดียวกับที่ฉันบอกคุณว่าฉันจะไม่โจมตีสถาบันสื่อไหลเคอร์แน่นอน คนในสถาบันสื่อไหลเคอร์จะเชื่อคุณไหมแม้ว่าพวกเขาจะเชื่อคุณพวกเขาก็กล้าเสี่ยงต่อความปลอดภัยของสถาบันหรือไม่ ฮัวอีเฮาขมวดคิ้วคุณควรจะตัดสินมันไปนานแล้ว จี้จือยิ้มหวานใช่ฉันฉลาดมากหรือเปล่าอย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าฉันฉลาดมากจริงๆถ้าฉันฉลาดจริงๆฉันไม่ควรปล่อยคุณไปจะไม่มีอะไรผิดปกติกับหวังตงเอ๋อ ฮัวอีเฮาหันหน้าหนีจากการจ้องมองที่แผดเผาของเธอและถอนหายใจเบาๆไปกันเถอะฉันจะพาคุณกลับ จี้จือยิ้มและพูดว่าคุณกลัวอะไร ฉันจะไม่กินคุณขณะที่เธอพูด เธอก็ก้าวไปข้างหน้าและเข้าใกล้ฮัวอีเฮา ฮัวอีเฮาถอยไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวยกมือขวาขึ้นแล้ววางลงบนไหล่ของเธอ โดยให้เธออยู่ห่างจากเขาในระยะแขน เธอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอจี้จือมองไปที่ฮัวอีเฮาแล้วถามอย่างใจเย็น ฮัวอีเฮามองเธออย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรสักคำตอนที่เขาเรียนอยู่ที่สถาบันสุริยันจันทราเขาไม่รู้ว่าตงเอ๋อเป็นเด็กผู้หญิง เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ถ้าเขารู้เรื่องนี้ในเวลานั้นเขาคงจะทนไม่ไหวคนอื่นในหัวใจของเขา เวลาเปลี่ยนไปและตอนนี้ที่จี้จือถามคำถามแบบนั้น เขาก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรจริงๆเขาไม่อยากทำร้ายจี้จือแต่เขาพูดโกหกไม่ได้เช่นกัน จี้จือเพียงมองดูเขาเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานน้ำตาก็ไหลออกมาอีเฮาฉันแค่หวังว่าคุณจะจำได้ว่าในโลกนี้ ไม่ว่าฉันจะทำร้ายใครก็ตามมีคนสองคนที่ฉันไม่เคยทำร้ายหนึ่งคือคุณ หนึ่งคือลูกชาย ฮัวอีเฮาตกตะลึงด้วยการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของเขา เขารู้สึกได้โดยธรรมชาติว่าคำพูดของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์ที่จริงใจและไม่ได้เสแสร้งอย่างแน่นอน พยักหน้าเล็กน้อยฮัวอีเฮาแสดงความเศร้าเล็กน้อยในดวงตาของเขา ฉันไม่อยากพบคุณในสนามรบจริงๆอย่างน้อยเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน จี้จือพูดว่าคุณกอดฉันได้ไหม ฮัวอีเฮาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็เปิดแขนของเขาแล้วกอดจี้จือเบาๆแต่ไม่ได้แนบร่างของเขากับเธอ จี้จือผลักเขาออกไปแล้วพูดว่าคุณนี่ทำตัวไร้สาระจริงๆอย่างไรก็ตามฉันยังคงมีความสุขมากหลังจากพูดแบบนี้เธอก็หันหลังกลับและวิ่งออกไปข้างนอก ฮัวอีเฮารีบเดินตามเธอออกไปข้างนอก เมื่อยืนอยู่ในค่ายจี้จือมองไปในระยะไกลดินแดนที่ห่างไกลนั้นแห้งแล้งและยังมีเนินเขามากมายไม่สามารถมองเห็นได้ มันน่าทึ่งมากฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงมีสถานที่แบบนี้ฉันรู้ว่าคุณจะไม่บอกฉันและฉันจะไม่ถามคำถามใดๆอีกต่อไป ส่งฉันกลับมาหลังจากที่ฉันกลับไปฉันจะยังคงเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามฉันบอกคุณไปแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นทุกอย่างก็สำคัญ ใช่แล้วฮัวอีเฮาถอนหายใจเบาๆโดยไม่ท่องคาถาใดๆเลย ฮัวอีเฮาคว้าไหล่ของเธอด้วยมือเดียวแล้วหายตัวไปทางประตูในพริบตา